สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาตอบคำถามนะสักเล็กน้อยละกันนะครับสำหรับ หลายท่านนะที่สอบถามผมเข้ามานะครับ ว่าเฮ้ยพี่ไอกิจกรรม Uber เนี่ย เราต้อง ตีตะบี้ตะบัน เราต้องขยันเล่น เราต้องเนื่นนี่บลาบลาไหมนะครับ โอเค ก็ สำหรับตัวกิจกรรม Uber นะครับ มันก็จะเป็นกิจกรรมนะให้เราตีมอนนะครับ ตี พวกบอสตีนู่นตีนี่นะครับ มันก็จะมีทั้งที่เราตีเองนะครับ แล้วก็ที่เพื่อนแชร์มาให้เราตีนะครับ ซึ่ง เวลาเราตีเสร็จนู่นนั่นนี่เสร็จนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของแต้มนะครับ ไอตัวแต้มตัวเนี้ยนะครับ แต้ม Uber เนี่ย แล้วก็มันก็จะเป็นเหรียญ Uber นะครับ ให้เราเอามาสามารถซื้อของในร้านค้าได้นะครับ ของในร้านค้าก็ มีให้ซื้อเต็มไปหมดนะครับ ก็สำหรับใครที่สอบถามเข้ามานะครับ ว่าเฮ้ยเราต้องขยันเล่นเราต้องเล่นนู่นนั่นนี่บลาบลาไหมนะครับสำหรับผมนะครับ เออส่วนตัวผมนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องไปตะบี้ตะบันเล่นหรืออะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า ของที่น่าสนใจเนี่ยรู้สึกว่าเราแค่เล่นของแต้มของตัวเองอะแต้มของเราเนี่ยเล่นเสร็จเล่นครบ วันละห้าสิบเนี่ยมันก็แทบจะเหมาไอ้พวกร้านค้าอะไรพวกเนี้ยได้หมดแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะมีประเด็นอยู่สองอย่างก็คือไอ้ตัวกล่องนะครับที่ มันเป็นกล่อง ที่ซื้อได้ไม่มีวันหมดนะครับ ซึ่ง ไอ้กล่องนี้นะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างขยะนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดน่าจะเป็นในตัวซูชิแล้วมั้งที่ซื้อจากกล่องเนี่ย พวกซูชิหยกเงินนิดหน่อยนะครับ ก็ถามว่ามันโอเคไหมถ้าเราฟาร์มแต้มแบบโอ้โหเป็นหมื่นเป็นพันเป็นล้านเป็นแสนแบบโอ้มาอัดลงกล่องนี้นะครับ มันก็โอเคนะครับ เพราะว่า คือของที่มันได้มาเนี่ย มันมันก็เข้า ไอ ดี เราไง เออ ยิ่งได้ของเยอะก็ ก็ ก็ดีอะนะครับ ได้ของอะไรพวกนี้เยอะมันก็คือดีนะครับ แต่ถามว่าเราจำเป็นต้องไปตะบี้ตะบันเล่นไปนั่งปั๊มแต้ม เจ็ดแปด จอไปนั่งดิวกับเพื่อน สิบยี่สิบ คนแชร์บอสมาให้เราคนเดียวอะไรขนาดนั้นไหม ก็ไม่นะครับ เพราะว่า กล่องนี้นะครับ สำหรับใครผมไม่รู้นะครับ สำหรับผมเนี่ยแม่งกล่องมันค่อนข้างขยะเลยนะครับ ไอ้กล่องของกิจกรรม Uber เนี่ยนะครับ เมื่อเทียบกับพวกกล่องแบบกล่องสุ่มมิตามะนะ หรือว่าจะเป็นกล่องสุ่มแบบของกิจกรรมที่ไม่ใช่กิจกรรม Uber นะครับ แต่ว่าไอ้กล่องพวกนั้นมัน limit แค่สองร้อยกล่องนะปกตินะ แต่ว่าข้อดีของมันเนี่ยก็คืออันเนี้ยคือซื้อได้ไม่จำกัดนะครับ เราก็จะได้ของจากไอ้กล่องเนี่ยไม่จำกัดเท่าที่เราไปเก็บแต้มไปฟาร์มแต้มตัวเหรียญเนี่ยมานะครับ ซึ่ง ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับ ก็คือใครที่สอบถามเข้ามานะครับ ว่าเฮ้ยต้องเล่นนู่นนั่นนี่ไหมนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่ากล่องนี้มันก็ไม่ได้ดีเลิศเลออะไรนะครับ มันก็ได้ของนิดหน่อยนะครับ แต่ถามว่าถ้าเราขยันเล่นขยันฟาร์มมันโอเคไหม มันก็โอเคนะครับ มันก็ได้ของฟรีอ่ะ เออ มึงฟาร์มกิจกรรมไปเรื่อยๆ มึงก็เอามาเปิดอันนี้ได้เรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับ เราจำเป็นต้องไป add คนโหดๆ add นู่นนั่นนี่ เราจำเป็นต้องนู่นอาเชียสารพัดสารเพไหม ก็ไม่จำเป็นนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกก็คือเราสามารถมีแต้มมาเปิดมาซื้อของไอ้พวกเนี้ยได้ด้วยตัวเราเองอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเป็นคนที่ตีบอสได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเป็น ไอ ดี บ้านกลางบ้านเด็กนะครับ โอเค อันเนี้ยเราอาจจะต้องไปหา แอดให้กับคนโหดๆให้เขามาช่วยแบก ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะยิ่งเข้าทางอีกนะครับ เพราะว่าไอ้พวกคนที่มันตีได้ตีบอสได้อะไรได้เนี่ย มันก็ต้องการคนที่แชร์บอสแชร์อะไรให้มันไปตีใช่ปะอันเนี้ยมันก็คือ ไอ ดี บ้านเด็กบ้านกลางเนี่ย มันแทบจะแทบจะลอยเลยเว้ย เออ ก็คือแบบเราไม่จำเป็นต้องไปตีนู่นนี่อะไรให้แบบโอ้โหกูต้องไปนั่งทำทีมเอง แล้วก็ไปหาแอดคนที่เขาอยากจะได้บอสจากเรา เราก็ไปแอดเขาแล้วก็แชร์ให้เขานะครับ ทีนี้มันก็จะสบายครับ ทั้งผู้เล่นผู้เล่นที่ตีบอสเองได้กับผู้เล่นที่ตีบอสเองไม่ได้นะครับ ก็คือตีบอสเองไม่ได้ไปหาแอดให้แล้วก็โอนแล้วก็แชร์ไปให้เขาตีนะครับ ส่วนคนที่ตีได้นะครับ แล้วก็รับแอด แล้วก็เราก็ยิ่งได้บอสมาเราก็ยิ่งได้แต้มเยอะเห็นไหมอันนี้มันก็คือชิวๆนะครับ แต่ทีนี้มันก็จะมีในกรณีของคนที่สอบถามเข้ามานะครับ ก็คือแบบอุ้ยต้องตะบี้ตะบันเล่นไหมผมเล่นแบบโอ้โหเชี่ยผมไม่มีนู่นนั่นนี่แต่ผมต้องไปเปิด เจ็ดแปด จอ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ จอ <laughs> ไม่ต้องนะครับ ก็คือเอาง่ายๆเลยนะครับสำหรับผมนะ ถ้าคุณไม่ได้ที่จะไปแบบเข่งกับอีกกล่องเชี่ยเนี่ย <laughs> นะครับ ตีให้ครบห้าสิบก็พอนะครับ ถ้ามีเพื่อนเพื่อนแชร์บอสมา แล้วก็ช่วยตีแจมจากเพื่อนอีกนิดหน่อยก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปตะบี้ตะบันเล่นอะไรขนาดนั้นนะครับ อย่างผมเนี่ย ถ้าถามผมว่าผมตีเยอะไหมนะครับ ผมตีนิดเดียวนะครับ อันนี้เมื่อวานผมยังตีไม่ครบเลย ก็คือผมตีแค่ของตัวเองเนี่ยห้าสิบครบห้าสิบทับห้าสิบใช่ปะแล้วก็ผมอาจจะมีไปขอบอสในแชทบ้างนะครับ ตัวสองตัวนะครับ เพราะว่าเออในแชทเนี่ย มันก็จะมีแชทของคนไทยนะ ไอแชทห้องแชทไอห้องแชทหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมก็มีไปขอบอสเขามั่งตัวสองตัวนะครับ ตีเสร็จแต้มครบโควต้าครบผมก็เลิกตีแล้วนะครับ แต่ทีนี้คนที่ต้องการที่จะเอ้ยตะบี้ตะบันขยันเล่นเพื่อเอาแต้มให้มันเยอะแบบเยอะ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 เนี่ย มันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ มันไม่จำเป็นขนาดนั้น แต่ถามว่าถ้าเรามีเป้าหมายที่เอ้ยกูจะต้องทำแต้มให้เยอะ อันนี้โอเค อันนั้นก็คือเป้าหมายของคุณ คุณก็ตีไปเล่นไปนี่มันก็คือปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดสำหรับใครนะ ที่กำลังลังเลว่าเฮ้ยผมจะไป เอา ไอ ดี เนี่ย เจ็ดแปด จอมาโอนบอสให้ดีไหม หรือว่าผมจะไปดิวไปทำนู่นทำนี่ดีไหมนะครับสำหรับคนที่กำลังอยู่กึ่งกลางนะ ก็แนะนำเลยนะครับ ไม่ต้องนะครับ <laughs> มันเหนื่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดขยันก็ทำนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ขยันนะครับ แล้วคุณต้องการคำตอบที่ว่า จำเป็นต้องไปไหมนะครับ ผมบอกเลยไม่จำเป็นนะครับ ก็ตีแค่แม่งห้าสิบครบห้าสิบแค่นั้นก็พอนะครับ แต้มเนี่ยมันสามารถซื้อของอะไรพวกนี้ได้นะครับ ส่วน ไอ ดี บ้านเด็ก บ้านเด็กบ้านกลางนะครับ ที่ตีบอสเองไม่ได้ทำนู่นทำนี่เองไม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องไปหวังแต้มเยอะนะครับ ก็มันก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่า ไอ ดี คุณเป็น ไอ ดี กลาง ไอ ดี เริ่มต้น คุณก็ไม่ต้องไปหวังว่าแต้มคุณจะเยอะเวอร์วังอะไรนะครับ คุณก็หวังแค่ว่าเออซื้อของในร้านเนี่ยครบก็พอแค่นั้นเองนะครับ โอเค แล้วผมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าทำไมไอ้กล่องนี้แม่งขยะนะครับ ถ้าสำหรับมุมมองผมนะ กล่องนี้มันค่อนข้างขยะนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อห้าสิบกล่อง อันนี้ให้ดู เนี่ย คือสิ่งที่มันดีก็คือซูชิเว้ย โอเค มันได้ซูชิมามันดี แต่ที่เหลือมันขยะชิบหายเลยเนี่ย ไม่มีที่อะไรดีเลย เนี่ย ดูดิ ได้เงิน เงินอันนี้ก็คือแบบ ถ้าเกิด ถ้าเกิดคุณเป็น ไอ ดี ที่แบบ ไอ ดี ประมาณผมเนี่ย มัน มันสบายอยู่แล้วอะ <laughs> นะครับ พวกนี้มัน มันคือของที่แบบแม่งเหมือนแค่แบบ option เสริมมาให้นิดหน่อยอะนะครับ ไอ้พวกเศษนี่ก็คือขยะจัดนะครับ เอาง่ายยันนี่ก็คือ option เสริม มันก็คือเหมือนกับของแถมนิดหน่อยนะครับ ไอ้กล่องนี้เปิดมาเอาจริงๆ รู้สึกว่าที่แบบที่เห็นพอเห็นผลนะ ก็จะมีไอ้ซูชิกับเงิน แล้วก็หยกแดงนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าคุณดวงดีดวงแย่ยังไงเปิดแต่ละรอบนะครับ แล้วก็อาจจะมีดารุมะดำมั้งไม่รู้เห็นเขาได้อยู่นะครับ พวกเศษอะนะครับ ก็ประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งถามว่าส่วนตัวผมเนี่ยกล่องนี้ขยะนะครับ จริงๆไม่ต้องดับบี้ดับบันเล่นหรอก ก็คือเอาง่ายๆอ่ะ ถ้ามึงขยันฟาร์มมา มึงก็มีซูชิมีเงิน แล้วมึงเข้าไปฟาร์มต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่คนที่ขยันฟาร์มขยันเล่นอะไร เล่นแค่แบบตามเกมนะครับ ห้าสิบจบพอนะครับ ไอ้กล่องแปดแปดแปดนะครับ ไอ้กล่องแปดแปดแปดนี้นะครับ ขยะไม่แพ้กันนะครับ ได้พวกของโง่ๆเต็มไปหมดนะครับ <laughs> สรุปเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ได้คิดจะฟาร์มแบบ ฟาร์มในกิจกรรมเนี้ยเพื่อเอาซูชิไปฟาร์มในวันธรรมดาแบบโอ้ตะบี้ตะบันกด auto click ฟาร์มกันทั้งวี่ทั้งวันอะนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปเปิด เจ็ดแปด จอนะครับ ไม่ต้องไปหาตะบี้ตะบันนู่นนั่นนี่อะไรก็แล้วแต่นะครับ เล่นตามเกมนะครับ ก็คือ ห้าสิบทับห้าสิบ แล้วก็จบเลิกนะครับ มาซื้อของในร้านนะครับ มันก็จะมีซูชงซูชิ มียัน มีอะไรเนี่ย ก็มาซื้อของในร้านให้มันครบๆนะครับ ส่วนถ้าเกิดแต้มเหลือก็ค่อยมาเปิดกล่องนี้ แค่นั้นเองนะครับ เปิดได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ เพราะว่าสำหรับผมเนี่ย <laughs> ก็ผมก็บอกไปแล้วนะครับ กล่องมันค่อนข้างขยะพอสมควรนะครับ โอเค ก็ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะ ใครที่สอบถามเข้ามานะครับ ว่าเฮ้ยต้องเล่นอะไรไหมนะครับ ก็เล่นแค่ ห้าสิบทับห้าสิบ พอนะครับ ถ้าขี้เกียจตีก็ไปหาแอดใครสักคนหนึ่งนะครับ ที่เขาตีไหวแล้วก็แชร์บอสไปให้แม่งตีนะครับ แล้วคุณก็ เล่นโควต้าที่แบบตีบอสสามดาวสี่ดาวอะไรของคุณเนี่ยก็ตีนะครับ เพราะว่ายังไงแต้มมันพอซื้อแต้มมันมีอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดเป็น ไอ ดี ที่แบบว่าตีบอสสี่ดาวห้าเอ้ยตีบอสห้าหกดาวได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่บอสบางตัวคุณตีไม่ผมก็แชร์นะครับ หรือบ้านเด็กบ้านกลางเนี่ยน่าจะแต้มพอนะครับ โอเคเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่สอบถามเข้ามานะครับว่ากิจ Uber เนี่ยเราต้องขยันตีขยันเล่นอะไรขนาดนั้นไหมนะครับ ก็ไม่ต้องนะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็เป็นหนึ่งในคนที่เล่นแบบตามเกมธรรมดาธรรมดานะครับ ผมถามมีคนสอบถามผมก็มาผมใช้ auto คง auto click ไหมก็มีบ้างนะครับในบางกิจกรรมนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าแบบ วันฟาร์มปกติอะไรพวกเนี้ยนะครับเนี่ย buff ผมมี สิบแปด วันนะครับ buff อีโว มี สิบแปด วันในพวกนี้มี สิบ วัน สิบ วัน สิบ วันอะไรพวกเนี้ยนะครับ ถามว่าถ้าเกิดผมอย่างผมมานั่งเปิด auto click ฟาร์มทั้งวี่ทั้งวันนั่งฟาร์มได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ถามเพราะว่าผมเล่นแค่ตามเกมนะครับ ก็คือหนึ่งด้วยผมขี้เกียจด้วยแหละนะครับ เล่นแค่ตามเกมคืออะไรนะครับ ผมฟาร์มหมดซูชิห้าไอ auto ห้าครั้งห้ารอบของมันเนี่ย ผมก็เลิกแล้วนะครับกูไปหาอะไรทำไปนั่งเล่นไปนั่งทำนู่นทำเนี่ยนะครับ แต่ ถ้าถามว่ามานั่งตะบี้ตะวันนั่งฟาร์มได้ไหมผมก็ทำได้นะครับ <laughs> ผมขี้เกียจนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่มุมมองแล้วแต่การเล่นของแต่ละคนเนาะถ้าเกิดคุณจริงจังในการฟาร์มในการเล่นเนี่ย คุณก็นั่งเปิด auto click แล้วก็ไปฟาร์มไอ Uber แล้วก็ไปแลกกล่องเพราะมันได้ซูชิก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ถึงผมจะบอกว่ามันเป็นกล่องที่มันขยะระดับหนึ่งนะครับ แต่มันก็ได้ซูชิเยอะอยู่นะ เออ ก็ ถ้าฟาร์มเรื่อยๆซูชิก็อาจจะเป็น สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เค ร้อย เค ก็ได้มั้งนะครับ <laughs> นี่ก็อยู่ที่ความขยันว่าคุณจะฟาร์มแต้มไปเปิดไอ้กล่อง ไอ้มันก็อยู่ที่ความขยันว่าคุณจะฟาร์มแต้มมาเปิดไอ้กล่องพวกนี้เยอะ ไอ้กล่องเนี้ยเยอะน้อยเพียงใดนะครับเนาะก็สรุปสั้นๆง่ายๆที่พูดมาทั้งหมด สิบ กว่านาทีนะครับ ถ้าขยันแล้วคิดจะเอาซูชิ ไปฟาร์มต่อ ก็ขยันฟาร์ม Uber ฟาร์ม Uber เสร็จ แล้วก็มาเปิดกล่องนี้เพื่อที่จะเอาซูชิไปฟาร์มไปกด auto click ต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เล่นแค่ตามเกมนะครับ ฟาร์มหมด auto ก็คือเลิกฟาร์มเลิกทำนู่นทำนี่ ไม่จำเป็นต้องไปตะบี้ตะบันเล่นอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเค ง่ายๆ สั้นๆ แค่นี้แหละสำหรับกิจกรรม นะครับ ก็คือขยันได้ซูชิเยอะ ไม่ขยันก็ได้ซูชิธรรมดา ง่ายๆ แค่นั้นเองนะครับ โอเคนะ ก็ส่วนเงินกับหยกเนี่ย อันนี้มันก็เป็นของแถมนะมันก็ได้เข้ามานี่ก็คงไม่ต้องมาพูดคุยอะไรกันมากนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวสำหรับ กิจกรรม Uber นะ ที่ว่าจำเป็นต้องตะบี้ตะบันเล่นกันไหมจำเป็นต้องนู่นนี่ไหมนะครับ ก็ไม่จำเป็นนะ โอเค แล้วสำหรับใครที่สอบถามเข้ามาก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายไปละ